สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหัวเก๋ง อันนี้ช่างต้น ช่างต้นอยู่ที่ไหน
อรัญประเทศครับ
อยู่อรัญญประเทศ คือลูกค้าเนี่ยเฮียเชง ชื่อเฮียเชงเนาะ
เอเชียอรัญพัฒนาครับ
ร้าน อรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้างอยู่สระแก้วอยู่อรัญ แกซื้อ รถโดมิเนเตอร์6ล้อผมไปละ แล้ววันนี้เขาซื้อชุดตัดเนาะ2 ชุด
ครับผม
มีโรโบคอปชุดหนึ่งพร้อมเครื่องเกียร์
สองหัวโรบอคอปกับ
แล้วก็ซื้อไอ้ปลาดุก629หัวกว้าง ตัวนี้เขาไปใส่แทนไอ้หลงนะ
ใช่ครับไอหลง527
ใช่ปะ ทีเนี้ยก็ให้ช่างต้นที่อยู่อรัญเนี่ย วางแล้วก็มาเช็ค อุปกรณ์ให้
เช็คความเรียบร้อยหน่อยครับ
เช็คความเรียบร้อย แล้วก็ ชุดหลังเนี่ย มันเป็น14นิ้วอยู่ ช่างต้นเขามาดูแล้วเขาแนะนำลูกค้าเลยว่า เปลี่ยน15นิ้วไปเลยมันจะได้จบใช่ไหม
ครับผม จบเพราะหน้างานเขาไม่เหมือน
หน้างานเขาใช้งานหนักใช่ไหม
ไม่สวยงามใช่ครับผม
จริงๆ14นิ้วมันก็ใช้ได้ แต่ช่างต้นเขาดูความเหมาะสมให้ลูกค้า ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเปลี่ยน15นิ้วไปทีเดียวเลยจบกว่า
ใช่
นี่หัวนี้สวยแล้วก็เป็นปั๊มลมใหญ่นะ
ปั๊มลมใหญ่ใช่ครับ
แล้วหัวแต่งโครเมียม ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ต้องไปแปลง
ใช่ต้องแปลง
ถ้าอู่บางอู่ก็จะไม่ทำไม่เป็น แต่ช่างต้นบอกว่าโอ้สบายมาก ช่างต้นบอกทำได้เลย แสดงว่าแกมีฝีมืออยู่
มีแท่นกลึงครับมีแท่นกลึงฝั่งนี้
อ๋อมีแท่นเกิงด้วยเลยนั่นเพราะว่าพอพูดปุ๊บแกรู้เลย
ครับผม
อย่างเงี้ยช่างทำอย่างเงี้ยจบ อันนี้มาดูความเรียบร้อยก็โอเค ไปดูอีกหัวหนึ่งไหม
ครับ
ไอหัวอีสุว่าเป็นยังไง
แล้วเกียร์มันอะไรเฮีย
เกียร์ของอีสุใช่ไหมครับ
เกียร์อีสุมันกี่รอบแล้ววันนั้นคุย
6รอบกว่า
6.8 ป่ะ ของ HK อยู่นี่มั้ง
วันนั้นเรานับกี่รอบว่า6รอบกว่านะ
6.8ไหมหรือ 6.2
ตัวนี้นะที่เฮียเชงเขาสั่งไว้
ใช่ครับ
แกบอกว่าหัวเดิมแกเป็นเด็กก้า3ใบปัดรุ่นเก่า
สามใบปัดใช่
ทีนี้เอาโรโบคอป3ใบปัดไปเลยก็ ตัวเท่ากันเนาะ
ครับเท่ากัน
ใส่ได้เลยเนาะ
สีเท่ากันก็จบ ครับ
ตัวนี้แกเปลี่ยนยกหัวยกเครื่องเลยของเดิมแกเป็นเด็กก้า3ใบปัดติดเครื่อง 6HE 195 ทีนี้เอาโรโบคอปติดเครื่อง
ใช่
6HK common rail 240 แรงไป ทีเนี้ย ที่ ช่างต้นมาเช็คอะไหล่ก็แนะนำการใช้งานลูกค้าว่า ลูกค้าใช้งานหนักก็ให้เปลี่ยนชุดหลังเหมือนเดิมใช่ไหม
ชุดหลังเหมือนเดิมครับ
เป็น15นิ้ว
ย้ายเป็น15ครับผม
เขาเป็น15นิ้วเนี่ยสามารถ remap เป็น300แรงเท่าเมืองไทยได้เลยนะ
กันชนอยู่นี่
ตัวนี้หัวสวย กันชนนี่ ถ้าโรโบคอปอ่ะ 6HK จะเป็นเสื้อดำแล้วนะเสื้อส้มมันจะอยู่ในเดก้า
ครับ
พอเป็นโรโบคอปจะเป็นเสื้อดำรุ่นใหม่เหมือน
เสื้อดำตัวใหม่
เมืองไทย ครับพอเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยจาก14นิ้ว เปลี่ยนเป็น15นิ้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าหัวหมูมันเป็น15แล้ว
อ่าใช่แล้วสัญญาณพันอยู่ด้านหลังไอ้ตัวเนี้ยไม่โดนอยู่แล้ว
ก็เปลี่ยน
มันชี้กลับมา
เนี่ยพอช่างพูดถ้าช่างเป็นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนะ อย่างเงี้ยคือถ้าช่างเก่งร้านค้าก็สบายมันง่ายหน่อย <laughs> ไม่ต้องอธิบายเยอะ
อ่า ท่อช็อปโอเค
ครับ
ครับผม
แล้วก็เกียร์อีกลูกหนึ่ง ตัวนี้ก็จัดเป็นรุ่นคันเกียร์สายตรงรุ่นให้เลย เพราะปกติรุ่นนี้มันจะเป็นออโต้มาเยอะแต่ออโต้เนี่ยก็จัดได้เหมือนกันก็เปลี่ยนชุดหลังเป็นธรรมดาแล้วก็จัดคันเกียร์สายขาคลัตช์ให้
อ๋อเป็นออโต้ ครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้ ไม่ต้องแล้วเพราะว่า
อันนี้ยัดให้ยังครับขาคัดเลยต้องไปให้ผมไป
อันนี้มันตรงรุ่นเลย
อ๋อตรงรุ่น
อันนี้จัดธรรมดาให้แกไปเลย เนี่ยเป็นคันเกียร์สายมีขาคลัตช์อันนี้เป็นตรงรุ่นมันไม่ต้องไปแปลง
ขาเบรกเป็นตัวใหม่แล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอเคเนาะเรียบร้อยก็เดี๋ยว
ผม
ผมส่งให้ช่างต้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเย็นนี้แต่ว่าให้ไปถึงเช้าวันจันทร์เนาะที่อู่
ครับ วันจันทร์ครับผมใช่ผมจะได้เตรียมสถานที่ไว้รอตั้งสองหัว
ได้ ก็ถ้าใครอยู่แถวสระแก้วแถวอรัญผมก็แนะนำช่างต้นเลยนะเพราะว่าจากที่คุยอ่ะผมว่าแกโอเคเพราะว่าพูดเรื่องเปลี่ยนชุดหลังเปลี่ยนอะไรเซ็นเซอร์อะไรแกรู้หมดแกเข้าใจหมดเลย อย่างเงี้ยมันง่ายเวลาลูกค้าไปมันก็จบ ได้ขอบคุณมากครับช่างต้นครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับลาเลยพี่
ครับ